อันนี้มาดู แม่ค้าครับ ก็สวนหาโนนาอันนี้แม่ค้าก็สวนหาโนนาครับ
ลองฟังเสียงดูนะครับฟัง
ก็มีอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่สี่แถวนะครับ ก็สวนโนนาครับ ครับ สวนโนนาครับ
เอาแล้วครับ
ก็ มีอะไร
ใครอยากเป็นมาร้องเพลงมาสมัครได้เลยนะครับ
ขายอะไรครับ ขายอะไรครับ
ค่ะสุกี้ค่ะกับมาม่า
สุกี้ครับ สุกี้กับมาม่า สุกี้คืออะไร
กี้มีหมูไก่ค่ะ
เอาไม่ได้นั่งหรือว่าใส่ถ้วย
ใส่ถ้วย
อ๋อ
นั่งก็นั่ง
อ๋อมีนั่งด้วย โอเคเดี๋ยวมาครับ ยินดีครับ
มาเดี๋ยวนี้เลย
ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะ
สองกล้องเถอะ
ครับ โอเคครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็ลูกชิ้นครับ มีลูกชิ้นครับ ส่วนใหญ่เป็นลูกชิ้นนะครับ ของกินเล่นครับ มีไส้กรอกนะครับ ตุปลีครับ ขายดีเนาะ ขายดี โอ้ ไม่ทันเลย ไม่ทันมือเลยเนาะ ครับ ข้าวโพดคลุกนะครับ ครับ ของกินเล่นครับ ของกินจริงๆอะไม่กินเล่น คนยุดแล้วครับ มีเคฟนะครับ ครับ นี่ มี ก๋วยเตี๋ยวมั้ย ครับผม <laughs> นี่ก็ขาย ขนมจีบปูอัด สนใจมาด้วยครับเนี่ย ครับ อันนี้ก็ ครับ ยำมะม่วงครับ ขอท่าขอท่านี่เขาชอบ นี่ ลูกสาวสวย <laughs> สวัสดีครับ ใครคนนี้ใครเนี่ย คนนี้ใครเนี่ย สาวบ้านไหนครับ <laughs> แม่ไม่มานี่ เหรอ อันนี้ครับ อันนี้ก็ขาย น้ำเนิ่มครับ อันนี้ก็ ขายน้ำ สมัครมีน้ำ มีผลไม้นะครับ มีลูกชิ้นส่วนใหญ่นะครับ นี่ โอ้ ขายดีนะครับ ขายดีไหม โอเคครับ อันนี้ก็ ของขนมหวาน เยลลี่ ไส้กรอกทำเองสวัสดี โอ้คุณคุณนานา มาเจอคนหล่ออีกแล้ว แล้วก็มา มีของกินหลายๆอย่างนะครับ อืมมีเพลงมี อันนี้ก็ พันมีครับ ขนมนมเนยครับ สวัสดีครับ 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 พันมงพันหมีครับ ครับ ครับ อันนี้ อ๋ออันนี้ยำนี่ครับเนี่ย ยำโอเคครับหลายอย่าง อันนี้มีแมงนะครับ เป็นไฟ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ สวัสดี ขายอะไรรูปหล่อ ขายอะไรกำนัน กำนันเต้ขายอะไรกำนันเต้ อ๋ออันนี้ก็มี เป็นไงค่าขายช่วงนี้
เรื่อยๆครับ
เนาะอยู่อยู่หัวมุมดาพอดีจังหวะ อ๋ออันนี้มีข้าวโพดขาย เป็นไงรถ
ยำตะเบือตะเบือครับ
เนี่ยยำตะพือยำตะพือตะพือ
นี่นี่ดูไปดูไป
<laughs> ครับผม
ไปละสิบบาท
ครับก็ตามนี้แหละครับ
หนึ่งกำลังใจค่ะ
โอเคครับ ครับสวัสดีครับ
หยุดไหมคะหยุดไหม